สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ Smart Gauge โอ บี ดี ทู นะครับ รุ่น LUFI XS เมนูภาษาไทยนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับสายพ่วงแบบมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ เพื่อไม่ให้เกจไปกินไฟของแบตเตอรี่ตอนที่เราไม่ใช้รถนะครับ พอร์ต OBD นะครับของตัวรถ Mitsubishi นะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสีเหลืองๆนี่ก็คือตัวปลั๊กของสายพ่วงนั่นเองนะครับ ก็จะจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่สวิตช์เปิดปิดนะครับร้อยตรงนี้เลย สามารถเปิดปิดเกจได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเกจนะครับอ่านค่าอะไรของรถ Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบ คันนี้บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการสตาร์ทรถนะครับ ปิดประตูแป๊บนึงนะครับ สตาร์ทรถนะครับ เมื่อสตาร์ทรถนะครับ ตัวเกจนะครับก็จะติดขึ้นมานะครับ เป็น LUFI Thailand ยินดีต้อนรับแบบนี้นะครับก็ตัวเกจนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนหน้าจอได้หลากหลายนะครับ ตัว LUFI XS ตัวนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับ กดสามารถกดเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอมีให้เลือกมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอแรกกันนะครับ เป็นหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถนะครับบอกค่านะครับต่างๆของรถนะครับ ก็คืออาความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ ความร้อนหม้อน้ำนะครับ ความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ บอกด้วยนะครับ boost เทอร์โบแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ หน้าจอนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่ตัวเลขใหญ่หนานะครับทำให้เราดูได้ชัดเจนนะครับ ก็จะตั้งค่าของความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ ความร้อนหม้อน้ำนะครับ ความร้อนน้ำมันเกียร์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศานะครับ แบตเตอรี่นะครับ ส่วนหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าที่ออกกราฟิกนะครับ สีแดงดูสปอร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใส่โลโก้ของ Mitsubishi ได้ จะสังเกตนะครับว่าตัววัดรอบนะครับของเกจนะครับจะ smooth ไม่ delay แบบนี้นะครับ ก็คือจะหมุนอ่าก็คือจะกวาดนะครับ ไปเหมือนตัวรถแบบนี้เลยนะครับ สังเกตนะครับ นี่ของรถนี่ของเกจนะครับ สองพัน กว่ารอบเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนหน้าจอได้อีกนะครับ อันนี้จะเป็นหน้ารวมนะครับ หน้ารวมก็จะบอกทั้งหมดนะครับ สิบสอง ค่าในหน้าจอเดียวแบบนี้เลยนะครับ บอกค่าต่างๆ ครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ ทางร้านเรานะครับเซ็ตค่าพร้อมใช้งานให้คุณลูกค้าเลยนะครับ กรณีมาติดตั้งที่หน้าร้าน หรือสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ทางร้านก็เซ็ตค่าพร้อมใช้งานไปให้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแค่เมื่อได้รับเกจที่เราส่งไปนะครับ ก็แค่สตาร์ทรถนะครับ หาตำแหน่งวางเกจที่ชอบนะครับ เก็บสายให้สวยงาม เสียบปลั๊ก OBD เข้าที่พอร์ตของรถก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ เราตั้งค่าไปให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้า G meter นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้า gyroscope แบบนี้นะครับ คือการลาดเอียงของตัวรถนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับเกจ LUFI XS ตัวนี้นะครับ เมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ สามารถเลื่อนนะครับ ตั้งค่าต่างๆนะครับ ทดสอบความเร็วรหัสวิเคราะห์ปัญหานะครับ การตั้งค่าอื่นๆนะครับ การตั้งค่าข้อมูลผู้ใช้ การตั้งค่า G meter และ gyro อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ รับประกันให้ สาม ปีเต็มนะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งเก็บสายให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ เป็นบริการติดตั้งและเก็บสายให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งนะครับ เกจวัด LUFI XS ตัวนี้นะครับ ในรถ หลายๆยี่ห้อนะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมก่อนเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวเกจวัด LUFI XS เมนูภาษาไทยรับประกัน สาม ปีตัวนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งแวะมาหน้าร้านนะครับ หรือเข้ามาดูได้ที่ Facebook OBD SHOP หรือ YouTube OBD SHOP ได้เลยนะครับในวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ Pajero ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สนใจทักแชทนะครับ หรือโทรได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ